สวัสดีครับผมกานต์เองเป็นประจำของทุกๆปีนะครับที่ผมจะต้องกลับบ้านช่วงปีใหม่นี่ก็คือบ้านผมเองครับ ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยผมเป็นคนตากนะครับส่วนคุณพ่อคุณแม่เป็นคนซัก ครับเอฟเฟกต์เสียงจิ้งหรีดมา หนึ่งในแรงจูงใจที่ทำให้ผมอยากจะกลับมาที่บ้านนะครับเพราะว่าผมคิดถึงยายครับยายเป็นคนเลี้ยงผมมานานแล้วเราจะมาเจอกันทุกครั้งในวันปีใหม่แน่มีอย่างหนึ่งที่ผมอยากจะให้ยายเล่าให้ฟังซึ่งผมก็ไม่เคยถามเหมือนกันนะครับก็คืออยากรู้ว่าวันปีใหม่กับวันคริสต์มาสของยายเนี่ยเป็นยังไง <laughs> อันนี้คุณยายผมเองครับปกติผมจะเรียกว่าคอยอนะครับเพราะว่าถ้าเรียกว่าคุณยายเนี่ยมันจะ ยาวไป ใช่ไหมยาย
ได้แล้ว
ใช่แล้วทำอะไรอยู่จ๊ะ
จะเผาพริกค่ะ
เผาพริกทำอะไรคะ
ตำน้ำพริกสดค่ะ
โอ้ทำน้ำพริกสดเหรอคะเดี๋ยวปิดวิทยุแป๊บหนึ่ง
เอาดู
ยายเล่าให้ฟังหน่อยว่าปีใหม่ของยายเป็นยังไงบ้าง
ว่ายายมีแต่สงกรานต์
อ้าว
ไม่มีปีใหม่
แล้วยายรู้จัก santa claus ไหมครับ
ก็เพิ่งรู้
เอ้าขำอะไรอะคอยอ
ก็เพิ่งรู้นี่ไง
เพิ่งรู้จัก santa claus เหรอแล้วสมัยเด็กๆคอยอมี santa claus ไหม
ไม่มี
ไม่มีเหรอเราฉลองคริสต์มาสกันยังไง
ซานตาคลอสยังไม่รู้จักในเมืองก็อาจจะมีบ้านเราบ้านนอกไม่รู้จักมันไม่ใช่เป็นประเพณีของคนไทยก็มีแต่สงกรานต์แล้วก็
อ๋อ เดี๋ยวสงกรานต์นั่นมันเมษาอ๋อมันคือปีใหม่เหรอคอยอ
ใช่ ปีใหม่ไทยปีใหม่ไทย
แล้วทำอะไรกันบ้างสงกรานต์
ไปวัดกลางคืนเขาก็มีชักเขยอเวลาทำขนมกินก็จะมีข้าวเหนียวแดงข้าวเกรียบโป่งข้าวแตนนางเล็ด
โอ้ใครรู้จักคอมเมนต์มาบ้างนะครับ
เอาขนมไส้ละมุดอ่ะเป็นก้อนๆแล้วมีงาโรยๆแล้วก็เอาไปทอดแหละ
มีกินลงกินเหล้ากันไหม
พวกขี้เหล้าก็นั่งกินน้ำตาลดองกินเหล้าป่าเหล้าเถื่อน
มีเมาแล้วขับไหมคอยอ
<laughs> เมาแล้วไล่ตีกันถ้ามันเมามากๆมันก็ไล่ตีกันไม่มีขับ
ทำไมมันไม่ขับกันนะครับ
ก็ไม่มีรถอ่ะสมัยก่อนไม่มีค่อยตายเขาก็เล่นกันหมู่บ้านใครหมู่บ้านมันคอยลูกสะบ้าบ้าง
คอยลูกสะบ้าไม่มีชงไม่มีแชทอะไรอะครับ
ชักเขยอก็คือฝ่ายผู้หญิงกับผู้ชายไงช่วยกันดึงอ่ะ
ไหนขอท่าดึง
นี่ไงนี่ไงดึงดึง
โอ้โหกล้าม ดูกล้ามคอยอ
มีเชือกยาวๆเส้นหนึ่งจะมีเส้นกลางข้างนู้นเป็นผู้ชายข้างนี้เป็นผู้หญิงแล้วก็ชัก
เขาไม่มีชงไม่มีแชทเหรอ
แชทยังไงไม่รู้จักชักอย่างเดียว
มีชักว่าวกันไหมข้ามปี
<laughs> เดี๋ยว
เราขึ้นปีใหม่แบบว่าวันข้ามปีนับเมื่อไหร่
ก็ไม่รู้อีกเหมือนกัน <laughs> ไม่รู้
เอ้าแล้วตัวเองเกิดเมื่อไหร่นะ
เอา2485
อายุเท่าไหร่นะจ๊ะ
74เอง
74เองโอ้ยฟันหลอเลยเดี๋ยวโชว์ฟันหลอเลยโชว์ฟันหลอยิ้ม
อายุ74เอง
จริงเหรอ
จริงสิ
อันนี้เล่นกล้ามมากี่ปีแล้วคอยอเบ่งกล้ามนี้
กล้ามเนี่ยเหรอว่างง่อมเหงายกเวทไปออกกำลังไป Jingle bell Jingle bell ก็มีทำบุญตอนเย็นวันสงกรานต์อ่ะเขาก็ไปขนทรายเข้าวัด5 โมงเย็น6 โมงเย็นก็ตีกลองตุ้มตุ้มตุ้มพวกหนุ่มสาวคนแก่คนเฒ่าก็ไปขนทรายเข้าวัดกัน
อ๋อ
รู้จักคุไหมคุลูกแค่เนี้ย
เดี๋ยวตั้งกล้องเนี้ยอ่ะเล่ามาน่าจะยาว
ขนทรายเข้าวัดมีดนตรีชาวบ้านตีกลองร้องเพลงรำวงกัน
อ๋อไม่มีเปิดเพลงคริสต์มาส
ไม่มีคริสต์มาส Jingle bell Jingle bell จำไม่ได้แต่ santa claus ขี่กวางขี่ราชรถอะกวางอะไรเอ็มเบีย
กวางเรนเดียร์
กวางเล่นเบียร์แล้วก็
ลินเบียร์ตอนนี้ก็จะช่วงวันปีใหม่แล้วคอยออวยพรคนดูหน่อย
จ้าสวัสดีปีใหม่นะ
มองกล้องมองกล้อง
ขึ้นพ.ศ. 2560 แล้วขอให้มีโชคมีลาภโชคดีมาค้าขึ้นให้ร่ำให้รวยเศรษฐีมหาเศรษฐีโชคดีตลอดไปตลอดปีตลอดไปทุกๆคนนะคะ
งอ
Jingle bell Jingle bell
เบ่งกล้ามโชว์เบ่งกล้ามโชว์โอ้ บ๊ายบาย
โอ้
เจ็บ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 ขยออย่างสุดท้ายแล้วพูดแห่หน่อย
เฮ้
เอาน่ารักน่ารักคิกขุคิกขุ
เฮ้
เวลา santa claus เขาอวยพรกันเขาชูมืออย่างนี้
ไม่ใช่
เขาชูนิ้วอย่างนี้วัฒนธรรมปีใหม่ของฝรั่งเขาแล้วเขาชูกันอย่างนี้ นะ อวยพรอวยพร
โชคดีปีใหม่ Happy New Year
คน ต่างสุขสมนิยมยินดี ข้าวิงวอนขอพรจากฟ้า ให้บรรดาปวงท่านสุขสีโปรดประท